สวัสดีครับ ขอนำเสนอคู่มือเข้าสู่ระบบเริ่มด้วยการดาวน์โหลดแบบฟอร์ม ท่านสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์ทั้ง สี่ เว็บไซต์ดังนี้ หนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปหกสิบสี่ ดอท คอม สอง ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้มาร์ทหกสิบสี่ ดอท คอม สาม ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้ไลฟ์หกสิบสี่ ดอท คอม สี่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมตามาร์ทหกสิบสี่ ดอท คอม หลังจากที่ท่านดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาเรียบร้อยแล้ว หน้าตาของแบบฟอร์มก็จะมีลักษณะเหมือนดังภาพที่อยู่ทางด้านขวามือนี้ ส่วนแรกเริ่มกันที่การทำเครื่องหมายถูกที่ช่องที่ท่านต้องการเลือกดังนี้ หากท่านต้องการซื้อสินค้า ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่องซื้อสินค้า ระบุโค้ดสินค้า และระบุจำนวนเงินตามราคาที่ระบุไว้เต็มจำนวน หากท่านต้องการโฆษณา หนึ่งร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง หนึ่งร้อย บาท หรือหากท่านต้องการโฆษณา สองร้อยห้าสิบ บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สองร้อยห้าสิบ บาท และหากท่านต้องการโฆษณา สองพันห้าร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สองพันห้าร้อย บาท หากท่านต้องการเช่า หนึ่งร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง หนึ่งร้อย บาท หรือหากท่านต้องการเช่า สองร้อยห้าสิบ บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สองร้อยห้าสิบ บาท และหากท่านต้องการเช่า สองพันห้าร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สองพันห้าร้อย บาท หากท่านต้องการจองสินค้า หนึ่งร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง หนึ่งร้อย บาท หรือหากท่านต้องการจองสินค้า สองร้อยห้าสิบ บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สองร้อยห้าสิบ บาท และหากท่านต้องการจองสินค้า สองพันห้าร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สองพันห้าร้อย บาท หลังจากที่ท่านทำเครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้ว ในช่องที่ต้องการเลือกให้ท่านนำจำนวนเงินที่ระบุไว้ในช่องจำนวนเงินนำไปลงในช่องโอนเงินตามกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงที่ลูกศรชี้ตรงนี้ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการกรอกรายละเอียดชื่อและที่อยู่ดังนี้ เริ่มด้วยการระบุชื่อนามสกุลและโค้ดของท่านให้ชัดเจนเรียบร้อย หากท่านยังไม่มีโค้ดประจำตัว ให้ท่านเว้นไว้ก่อนได้ครับ หลังจากนั้นให้ท่านระบุชื่อผู้ดูแลและโค้ดของผู้ดูแลให้ถูกต้องและชัดเจน ระบุที่อยู่เช่น บ้านเลขที่ หมู่ที่ตำบล อำเภอ จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ให้เรียบร้อย ซึ่งนั่นหมายความว่าจะเป็นที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าของท่านนั่นเอง ระบุเบอร์โทรศัพท์และ ไลน์ ไอ ดี ของท่านให้เรียบร้อย เพื่อประโยชน์สูงสุดของท่าน ท่านจะต้องระบุบัญชีของท่าน เพื่อให้ระบบโอนเงินรายได้ให้กับท่าน โดยระบุชื่อบัญชี เลขที่บัญชี ชื่อธนาคาร และสาขาให้เรียบร้อยชัดเจน ระบุชื่อของท่านเพื่อขอสิทธิ์ด้วยตัวบรรจงให้เรียบร้อย ที่สำคัญ ระบุวันที่ที่ท่านได้สมัครนั่นหมายความว่าจะต้องตรงกับวันที่ท่านโอนเงินเท่านั้น ต่อไปคือขั้นตอนการโอนเงิน ให้ท่านโอนเงินตามจำนวนที่เลือกไว้ หากท่านซื้อสินค้าให้ท่านชำระเงินเต็มจำนวนตามยอดที่ระบุไว้ในรายการสินค้า แต่หากเป็นการโฆษณา การเช่า หรือการจองสินค้า ให้ท่านทำการโอนเงินตามที่ได้เลือกไว้ เช่น โฆษณา หนึ่งร้อย บาท สองร้อยห้าสิบ บาท หรือ สองพันห้าร้อย บาท ให้ท่านทำการโอนเงินตามจำนวนที่ท่านได้เลือกไว้ ขั้นตอนต่อไป หลังจากที่ท่านได้ระบุจำนวนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านทำการโอนเงินเข้าบัญชีตามที่ระบุไว้ในแบบฟอร์มเท่านั้น หลังจากที่ท่านได้โอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้ท่านทำการถ่ายสำเนาแบบฟอร์มและสลิปโอนเงิน ส่งไปยังไลน์โทรศัพท์หนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันในการทำรายการ ระบบอัตโนมัติจะทำการแจ้งโค้ดกลับมาให้กับท่านผ่านทางไลน์โทรศัพท์หนึ่งขั้นตอนต่อไปให้ท่านช่วยเพื่อนสี่คนให้มีสิทธิพิเศษอย่างท่าน ดูแลเพื่อนของท่านให้โฆษณา เช่า หรือการจองสินค้าให้มีรายได้อย่างท่าน ใช้โค้ดของท่านที่ได้มาเพื่อรับรองสิทธิ์ให้กับเพื่อนทุกๆคนของท่าน ให้เพื่อนทุกคนของท่านทำแบบเดียวกับท่าน ทุกคนก็จะได้รับโค้ดแต่ละคนด้วยเช่นกัน ท่านจะได้รับรายได้ โดยระบบจะโอนเงินเข้าบัญชีของท่านที่ได้ระบุไว้ในแบบฟอร์ม ต่อไปจะเป็นการยกตัวอย่างกรณีการโฆษณา หนึ่งร้อย บาท ง่ายๆ เพียงแค่ท่านดูแลเพื่อนสี่คน โดยให้เพื่อนทั้งสี่คนของท่านมีรายได้ดังนี้ ขั้นตอนต่อไปท่านให้เพื่อนสี่คนของท่านให้มีรายได้จากการโฆษณาดังนี้ ท่านไปดูแลเพื่อนสี่คนของท่านให้มีรายได้ โดยให้เขาแต่ละคนไปดูแลเพื่อนคนละสี่คน ยกตัวอย่างเช่น คุณแดงดูแลเพื่อนสี่คน หากเพื่อนของคุณแดงสี่คน โฆษณาเรียบร้อย ครบสี่คนแล้ว คุณแดงจะได้รับเงินหนึ่งร้อยบาท ส่วนเพื่อนของท่านคนที่เหลือคือคนที่หนึ่ง คนที่สอง และคนที่สาม ทำเหมือนกับคุณแดง คือดูแลเพื่อนคนละสี่คนจนครบ ก็จะได้รับรายได้เหมือนกับคุณแดงด้วยเช่นกัน ต่อไปเขาดูแลเพื่อนของเขา ในที่นี้ขอแทนชื่อเพื่อนของคุณแดงว่าคุณ A คุณ B คุณ C และคุณ D รวมทั้งหมด สี่ คน โดยให้เพื่อนของเขาแต่ละคนทำให้ถูกต้องแบบเดียวกับคุณแดง คือไปดูแลเพื่อนคนละ สี่ คน เขาก็จะได้รับเงินคนละ หนึ่งร้อย บาทด้วยเช่นกัน เช่น เพื่อนของเขาโฆษณาเรียบร้อยแล้วครบ สี่ คนก็จะได้รับเงิน หนึ่งร้อย บาท และเพื่อนของคุณแดงคนที่เหลืออีก สาม คน คือคุณ B คุณ C และคุณ D ทำเหมือนกับคุณ A เพื่อนของคุณแดง คือไปดูแลเพื่อนคนละ สี่ คนจนครบ ก็จะได้รับรายได้เหมือนกับคุณ A ด้วยเช่นกัน ต่อไปจะเป็นการอธิบายรายละเอียดการรับรายได้จากการโฆษณาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท โดยจะได้รับรายได้ต่อ หนึ่ง ครั้งจำนวน สอง รอบดังนี้ รอบที่ หนึ่ง ท่านดูแลเพื่อนของท่าน สี่ คนคือ A B C และ D รวมครบ สี่ คนเรียบร้อยแล้ว ท่านจะได้รับรายได้ครั้งที่ หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย บาท หลังจากนั้นเราจะได้รับรายได้รอบที่ สอง ดังนี้ เมื่อเพื่อนของท่านคือนาย A มีรายได้ หนึ่งร้อย บาท โดยการทำอย่างท่าน ท่านก็จะได้รับเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท เพื่อนของท่านคือนาย B มีรายได้ หนึ่งร้อย บาท โดยการทำอย่างท่าน ท่านก็จะได้รับเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท เพื่อนของท่านคือนาย C มีรายได้ หนึ่งร้อย บาท โดยการทำอย่างท่าน ท่านก็จะได้รับรายได้เพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท และเพื่อนของท่านคือนาย D มีรายได้ หนึ่งร้อย บาท โดยการทำอย่างท่าน ท่านก็จะได้รับรายได้เพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท รวมรายได้ที่ท่านจะได้รับในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน ห้าร้อย บาท ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการขอรับรายได้ โดยทุกครั้งที่ท่านขอรับรายได้ ท่านสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์ทั้ง สี่ เว็บไซต์ดังนี้ หนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท แฮป หกสิบสี่ ดอท คอม สอง ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้มาร์ท หกสิบสี่ ดอท คอม สาม ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้ไลฟ์ หกสิบสี่ ดอท คอม สี่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมตามาร์ท หกสิบสี่ ดอท คอม หลังจากที่ท่านดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาเรียบร้อยแล้ว หน้าตาของแบบฟอร์มก็จะมีลักษณะดังภาพที่อยู่ทางด้านขวามือนี้ ขั้นตอนแรกของการขอรับรายได้ เริ่มด้วยให้ท่านทำเครื่องหมายถูกตามช่องที่ท่านได้สมัครไว้ ยกตัวอย่างเช่น ท่านต้องการขอรับรายได้การโฆษณา ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่องโฆษณา หากขอรับรายได้ หนึ่งร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง หนึ่งร้อย บาท หากขอรับรายได้ สองร้อยห้าสิบ บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สองร้อยห้าสิบ บาท หากท่านขอรับรายได้ สองพันห้าร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สองพันห้าร้อย บาท หากท่านต้องการขอรับรายได้การเช่า ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่องเช่า หากขอรับรายได้ หนึ่งร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง หนึ่งร้อย บาท หากขอรับรายได้ สองร้อยห้าสิบ บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สอง ร้อยห้าสิบ บาท หากขอรับรายได้ สองพันห้าร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สองพันห้าร้อย บาท และหากท่านต้องการขอรับรายได้การจองสินค้า ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่องจองสินค้า หากขอรับรายได้ หนึ่งร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง หนึ่งร้อย บาท หากขอรับรายได้ สองร้อยห้าสิบ บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สองร้อยห้าสิบ บาท หากขอรับรายได้ สองพันห้าร้อย บาท ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง สองพันห้าร้อย บาท ขั้นตอนต่อไปเริ่มด้วยการระบุวันที่ขอรับรายได้และโค้ดของท่าน ระบุชื่อผู้ขอรับรายได้และนามสกุลด้วยตัวบรรจงและชัดเจน ระบุเบอร์โทรศัพท์และ ไลน์ ไอ ดี ของท่านให้เรียบร้อย เพื่อประโยชน์สูงสุดของท่าน ท่านจะต้องระบุบัญชีของท่านเพื่อให้ระบบโอนเงินรายได้ให้กับท่าน โดยระบุชื่อบัญชี เลขที่บัญชี ชื่อธนาคาร และสาขาของท่านให้เรียบร้อย และที่สำคัญระบุชื่อผู้ดูแลและโค้ดของผู้ดูแลให้เรียบร้อยชัดเจน ขั้นตอนต่อไปทำเครื่องหมายถูกที่ช่องหมายเลขหนึ่ง หลังจากนั้นให้ระบุชื่อและโค้ดทั้งสี่คน เมื่อครบสี่คนเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถขอรับรายได้ครั้งที่หนึ่งได้ทันที ยกตัวอย่างเช่น หากท่านโฆษณา หนึ่งร้อย บาท ท่านสามารถขอรับรายได้ครั้งที่หนึ่งจำนวน หนึ่งร้อย บาทได้ทันที หรือหากท่านโฆษณา สองร้อยห้าสิบ บาท ท่านสามารถขอรับรายได้ครั้งที่หนึ่งได้ทันที ห้าร้อย บาท และหากท่านโฆษณา สองพันห้าร้อย บาท ท่านสามารถขอรับรายได้ครั้งที่หนึ่งได้ทันที ห้าพัน บาท ต่อไปการรับรายได้รอบที่สอง ให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ช่องของเพื่อนของท่าน เช่น เพื่อนของท่านคือนาย A นาย B นาย C และนาย D เพื่อนของท่านคนไหนทำครบก่อน ท่านก็สามารถขอรับรายได้ได้ทันที ยกตัวอย่างดังนี้ หากเราโฆษณา หนึ่งร้อย บาท เราจะได้รับรายได้รอบที่สองอีก สี่ ครั้ง ครั้งละ หนึ่งร้อย บาท เป็นเงิน สี่ร้อย บาท และรวมกับรายได้รอบที่หนึ่งอีก หนึ่งร้อย บาท รวมเป็นเงิน ห้าร้อย บาท หากเราโฆษณา สองร้อยห้าสิบ บาท เราจะได้รับรายได้รอบที่สองอีก สี่ ครั้ง ครั้งละ ห้าร้อย บาท รวมเป็นเงิน สองพัน บาท และรวมกับรายได้รอบที่หนึ่งอีก ห้าร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย บาท และหากเราโฆษณา สองพันห้าร้อย บาท เราจะได้รับรายได้รอบที่สองอีก สี่ ครั้ง ครั้งละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน สองหมื่น บาท และรวมกับรายได้รอบที่หนึ่งอีก ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สอ หมื่นห้าพัน บาท ที่สำคัญในแต่ละครั้งของท่านจะต้องเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ เพื่อยืนยันพร้อมกันในทุกครั้งที่เราขอรับรายได้ ดังตัวอย่างการขอสลิปจากเพื่อนของท่านดังภาพต่อไปนี้ เราให้ เอ ขอเอกสารสลิปรับเงินจากเพื่อนของเขาทั้งสี่คน ดังนี้ เมื่อท่านรวบรวมเอกสารเรียบร้อยแล้ว คือแบบฟอร์มขอรับรายได้ สลิปรับเงินจากเพื่อนทั้งสี่คน ให้ท่านส่งใบขอรับรายได้และสลิปรับเงินเพื่อทำการส่งไปยังไลน์โทรศัพท์หนึ่ง หลังจากที่ส่งให้กับไลน์โทรศัพท์หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการตรวจสอบเอกสาร หากเอกสารถูกต้อง ระบบจะทำการโอนเงินไปยังบัญชีที่ท่านได้ระบุไว้ในแบบฟอร์มใบขอรับรายได้ของท่าน ยิ่งคุณทำงานมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีรายได้มากขึ้นเท่านั้น ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านได้สละเวลาในการรับชมขั้นตอนและวิธีการเข้าสู่ระบบ ขอบคุณครับ